หลวงพ่อฮวด กัณฑโว วัดหัวถนนใต้ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ พระเถระของชาวบ้าน พระเกจินักพัฒนา และยังเป็นพระเถระที่ทรงวิทยาคุณ เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอก และอีกหลายคณาจารย์ มีนามเดิมว่า ฮวด พงทอง เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน 2447 ตรงกับวันแรม 7 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง ที่บ้านดอนหวาย อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ทั้งนี้ครอบครัวได้ย้ายมาประกอบอาชีพที่บ้านหัวถนนใต้ ตำบลหัวถนน อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เมื่ออายุครบ 20 ปี พ.ศ. 2466 ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดพนมรอก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ มีหลวงพ่อคล้ายเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาหลวงพ่อคล้ายได้เป็นเจ้าคณะอำเภอท่าตะโก มีสมณศักดิ์พระนิพันธธรรมาจารย์ ได้ฉายาว่า กันทโว เมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อคล้าย เพื่อปรนนิบัติรับใช้ พร้อมทั้งศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม หลังจากนั้นจึงได้ย้ายมาจำพรรษาที่อยู่ที่วัดหัวถนนใต้ งานด้านพัฒนา พ.ศ. 2502 สร้างโรงเรียนประชาบาลนิยุตประชาสรรค์ หรือโรงเรียนชุมชนวัดหัวถนนใต้ แบบครึ่งตึกครึ่งไม้ พ.ศ. 2505 สร้างถนนเข้าหมู่บ้าน พ.ศ. 2507 สร้างเขื่อนกั้นน้ำที่ลำห้วย ให้ชาวนาใช้น้ำได้สะดวก พ.ศ. 2511 สร้างศาลาการเปรียญ พื้นไม้ หลังคากระเบื้อง พ.ศ. 2525 สร้างศาลาการเปรียญอาคารคอนกรีตทั้งหลัง ฉลองอายุครบ 200 ปีของกรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ. 2525 สร้างหอระฆังสองหอ หน้าศาลาการเปรียญ พ.ศ. 2529 เป็นประธานในการสร้างศาลาวัดเขาล้อ พ.ศ. 2531 จัดวางระบบน้ำประปาจากอำเภอท่าตะโกมาใช้ที่วัด พ.ศ. 2533 สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวนสองหลัง ด้วยคุณูปการต่างๆ เหล่านี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าหลวงพ่อฮวดเป็นพระนักพัฒนา มองเห็นความสำคัญของการศึกษา หลวงพ่อฮวดมักจะกล่าวปรารภว่า ควรจะสร้างคนก่อนที่จะสร้างวัตถุ หลวงพ่อได้ริเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นก่อน แล้วจึงเริ่มพัฒนาวัด พัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน พัฒนาวัดใกล้เคียง และสร้างโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังได้ก่อตั้งมูลนิธิพระครูนิยุตธรรมาประวิตร มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ดอกผลที่ได้มาเป็นค่าใช้จ่ายภายในวัด เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า สำนักงานตั้งที่วัดหัวถนนใต้ ก่อตั้งมูลนิธิหลวงปู่ฮวด เพื่อใช้ดอกผลที่ได้มาเป็นค่าใช้จ่ายภายในโรงพยาบาลท่าตะโก สำนักงานตั้งที่โรงพยาบาลท่าตะโก หลวงพ่อฮวดได้เริ่มศึกษาเล่าเรียนวิทยาคมครั้งแรกจากหลวงพ่อคล้าย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อคล้ายเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิม สร้างเหรียญทวิภาคีร่วมกัน เมื่อคราวหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคล้าย ช่วยสร้างพระอุโบสถวัดพนมรอก เมื่อปีพ.ศ. 2483 หลวงพ่อฮวดศึกษาวิทยาคมเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเดิม ซึ่งหลวงพ่อมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิม เนื่องจากหลวงพ่อเดิมได้มาช่วยพัฒนาวัดในเขตอำเภอ Thatako หลายวัด เช่น การพัฒนาวัดทำนบ วัดหนองไผ่ วัดเขาล้อ วัดดอนคา วัดโคกมะขวิด วัดพนมรอก วัดหนองหลวง วัดหัวถนนเหนือ เหตุที่หลวงพ่อเดิมได้มาช่วยพัฒนาวัดในเขตอำเภอ Thatako เนื่องจากบ้านหนองโพ หัวหวาย เป็นเขตติดต่อกับบ้านหนองหลวง หัวถนน หลายครั้งหลวงพ่อเดิมได้รับกิจนิมนต์ไปยังที่ใด มักจะชวนหลวงพ่อฮวดร่วมเดินทางติดตามไปด้วยเสมอ หลวงพ่อฮวดเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ ผู้สืบทอดสายพุทธาคมมาจากหลวงพ่อเดิม เทพพระเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หลังจากนั้นหลวงพ่อฮวดได้เล่าเรียนวิทยาคมกับอีกหลายพระอาจารย์ ตามความชำนาญของแต่ละท่าน อาทิ วิชาธรรมตะกรุดกับหลวงพ่อพุธอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เรียนทำน้ำมนต์กับหลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนทำผงเมตตามหานิยม โชคลาภจากหลวงพ่อศักดิ์วัดวังกระโดนใหญ่ อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ มรณภาพแล้ว ศพไม่เน่าเปื่อย หลวงพ่อฮวดได้มรณภาพลงเมื่อวันพุธที่ 26 สิงหาคม พศ 2535 เวลา 08.47 น ที่วัดหัวถนนใต้ สิริอายุ 88 ปี พรรษาที่ 68 คณะกรรมการวัดได้บรรจุร่างของท่านไว้ในโรงแก้ว เป็นที่น่าอัศจรรย์ เพราะว่าศพไม่เน่าเปื่อย ทั้งที่เป็นโรงแก้วธรรมดาไม่ได้เป็นสุญญากาศ ทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีการเปิดโรงเพื่อทำการเปลี่ยนผ้าสบงจีวร ปัจจุบันศพตั้งไว้บนจตุรมุขวิหาร ประดิษฐานอยู่ที่มณฑปวัดหัวถนนใต้ อำเภอ Thatako จังหวัดนครสวรรค์ ถ้ามาจากตัวเมืองจะมาทางเส้นหลักสาย 3004 มุ่งหน้าสู่อำเภอ Thatako ออกจากตัวเมือง 40 กิโลเมตร เลี้ยวซ้าย ตรงแยกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนน ก่อนถึงตัวอำเภอ Thatako เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น ก่อนจบคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ขอจงได้โปรด กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ให้กำลังใจ ให้แอดมินช่อง Thatako city channel ได้ทำคลิปดีๆ มีสาระต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ